นายขวัญใจอุดมรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันมีตำแหน่งเป็น ผู้อำนวยการสถานศึกษา คศสาม วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนบ้านแกวิทยาคม อำเภอยางตลาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง นายขวัญใจอุดมรัตน์ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในระเบียบวินัย กฎเกณฑ์ จรรยาบรรณ ตามกฎหมายและสังคม โดยการมีส่วนร่วม โปร่งใส มีคุณธรรม มีความรับผิดชอบ ไม่เคยทำให้หน่วยงานราชการเสียหาย และยังคงอุทิศตน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ และเต็มใจ มีความตรงต่อเวลาอย่างเคร่งครัด และใช้เวลาได้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำให้หน่วยงานราชการได้รับประโยชน์คุ้มค่า สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงาน และผู้ใต้บังคับบัญชาได้เป็นอย่างดี นอกจากหลักการบริหารงานแล้ว หลักสำคัญในการทำงานให้ประสบผลสำเร็จอีกประการหนึ่งของนายขวัญใจอุดมรัตน์ก็คือ คุณธรรม จริยธรรม ซึ่งใช้หลักการครองตน ครองคน ครองงาน ยึดเป็นหลักในการปฏิบัติงานด้วยความสุจริต รวดเร็ว ถูกต้อง สนองนโยบาย และรัฐได้ประโยชน์ ทั้งนี้ได้ใช้วิธีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม เพื่อจูงใจให้ผู้ร่วมปฏิบัติงานในองค์กรมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ รับผิดชอบ และร่วมมือในการพัฒนาองค์กร ช่วยให้งานมีประสิทธิภาพมากกว่าการปฏิบัติงานตามคำสั่ง เพราะผู้ปฏิบัติงานได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น ช่วยให้งานเกิดการยอมรับในเป้าหมาย ก่อให้เกิดสำนึกในหน้าที่ และเกิดความรักความสามัคคี ระหว่างผู้บริหารและผู้ร่วมงานทุกระดับ ทำให้ผลงานที่ออกมามีประสิทธิภาพสูงสุด จากการดำเนินงานโดยใช้หลักการครองตน ครองคน ครองงาน ด้วยความวิริยะอุตสาหะ โดยใช้พื้นฐานความรู้และประสบการณ์ด้านการบริหาร ก่อให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าแก่ส่วนราชการจนปรากฏผลได้อย่างชัดเจน คือ หนึ่ง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการฟื้นฟูจิตวิญญาณครู สู่โรงเรียนสุจริต ณ โรงแรมภูเขางามรีสอร์ท จังหวัดนครนายก วันที่ หกถึงเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอง เข้าร่วมอบรมโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ณ โรงแรม ริเวอร์ไซด์ จังหวัดนนทบุรี วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาม เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติธรรม ผู้บริหารโรงเรียนในฝัน ณ วัดเขาแก้วเสด็จ จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สี่ เข้าร่วมอบรมสัมมนา ผู้บริหารโรงเรียนในฝัน วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้ จอมเทียน จังหวัดชลบุรี ห้า การได้รับคัดเลือกเป็นคณะทำงานสอบสวนทางวินัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หก เป็นวิทยากรอบรม ค่ายเยาวชนคนดีของแผ่นดิน ณ โรงเรียนบ้านแก่วิทยาคม วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจ็ด จัดอบรมนักเรียนในโครงการ โรงเรียนสุจริต ณ โรงเรียนบ้านแก่วิทยาคม วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แปด การได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนโรงเรียนในฝันของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง นำนักเรียนและคณะครูเข้าร่วมงานซิมโพเซียม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เก้า นักเรียนและคณะครูนำเสนอผลงานนวัตกรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนสุจริต นำสู่สังคมไทย ป้องกันการทุจริต เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้ จอมเทียน จังหวัดชลบุรี จากผลงานที่กล่าวมาเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า นายขวัญใจอุดมรัตน์ เป็นผู้ที่มีความเสียสละและทุ่มเทให้กับส่วนรวมได้อย่างดียิ่ง โดยยึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากร และผู้ใต้บังคับบัญชาได้เป็นอย่างดี